สวัสดีนะครับ คลิปนี้พารีวิวนะครับ Isuzu DMAX นะครับ รุ่น 1.9 LDA นะครับ เป็นกระบะแคปนะครับ สีขาวตัวเตี้ยแบบนี้นะครับนะสภาพสวยๆนะครับ รถปี 2020 นะครับนะสวยๆเดิมๆสภาพดีกันแบบนี้เลยนะครับ สีขาวฮิตๆทรงนิยมนะครับนะเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Isuzu คันนี้นะโฉมใหม่แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะหล่อคมเข้มแบบนี้นะครับนะมาพร้อมกับโลโก้ใหญ่ๆนะครับ Isuzu สีโครเมียมนะครับนะพร้อมกับเขี้ยวนะครับ เขี้ยวโครเมียมแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ในส่วนของโคมไฟนะดีไซน์ใหม่นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ จะมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับนะ bi-beam LED นะครับ แล้วก็ไฟ daylight นะครับ เป็นลักษณะตัว C หัวกลับแบบนี้นะครับนะสวยงามนะครับ คล้ายๆเป็นลูกตานะฮะด้านล่างนะครับจะมีไฟตัดหมอกพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านล่าง มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับด้านข้างล้อนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมนะจากโรงงานนะครับ ตรงรุ่นนะสำหรับตัว 1.9 LDA นะครับ ก็จะได้เป็นแม็กนะครับ ขอบ 16 นะครับ รัดด้วยยางขนาด 215/70 นะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับนะด้านข้างนะครับมีเพจโชว์นะครับ Space Cab นะครับนะกระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับโคมไฟด้านท้ายนะครับ จะออกอมดำๆนะครับ กรอบใสๆแบบนี้นะ แล้วก็ตัวไฟนะครับดีไซน์ใหม่นะ สวยงามแบบนี้นะครับ เป็นไฟ LED นะครับเพจชัดเจนนะครับ Isuzu DMAX นะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมกับกันชนท้ายนะ สวยงามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ สำหรับภายในนะครับเจ้า Isuzu DMAX คันนี้นะครับก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับคุมโทนด้วยสีดำนะครับ นะบานประตูนะครับดีไซน์ใหม่นะสวยๆแบบนี้นะครับ นะแผงควบคุมประตูนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ นะมือจับนะครับสวยงามนะครับมีตัดเส้นสายลวดลายตรงนี้นะครับ นะตรงนี้เป็นผ้านะครับ นุ่มๆบางๆนะครับสวยงามนะครับ นะ ภายในนะครับเบาะนะครับเด่นๆเลยดีไซน์ใหม่นะครับเป็นเบาะผ้านะรูปทรงสวยงามนะครับดูสปอร์ตนะครับมีปีกโอบกระชับด้านข้างนะครับแบบนี้เลยนะครับ นะเย็บด้วยด้ายนะครับสีออกเทา นะครับสวยๆนะครับ นะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับเป็น หนังนะครับตรงนี้เป็นหนัง นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นะตรงนี้เป็นผ้านะครับ ตรงนี้เป็นหนัง นะครับสวยงามนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะครับพวงมาลัยนะดีไซน์ใหม่นะครับสวยงามดูสปอร์ตนะครับ นะรูปทรงสวยนะครับมาพร้อมกับ โลโก้เงาๆแบบนี้นะครับมีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับ ระบบ multifunction นะครับมีปุ่มควบคุมทางด้านซ้ายมือนะครับ นะด้านหน้านะครับมีการ ปรับระดับไฟหน้าได้นะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของกุญแจรถก็ดีไซน์ใหม่เช่นกันนะครับสำหรับ Isuzu ปี 2020 นะครับนะกุญแจก็จะแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถกันนะครับ สตาร์ทรถดูกันนะครับ หน้าปัดนะครับบริเวณตรงกลางนะก็จะเป็นจอสีนะครับ TFT นะสวยๆนะครับ ส่วนวัดรอบนะครับกับ หน้าปัดความเร็วนะครับก็จะเป็นเข็มแบบอนาล็อกนะครับนะนี่ก็วิ่งอยู่ที่นะครับ 77,000 โลเท่านั้นนะครับ 77,000 โลนะครับ นะคอนโซลดีไซน์สวยๆนะครับนี่นะฮะ นะครับ นะฮะ มาดูจอกลางกันบ้างนะครับส่วนของจอกลางนะครับก็ จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับนี่นะสวยๆนะครับมีเมนูให้เลือกนะครับเชื่อมต่อนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะ ส่วนของชุดเครื่องปรับอากาศนะครับก็เป็นแมนนวลนะครับใช้งานกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นะ มีพอร์ตเสียบต่อให้ด้านล่างนะครับ AUX นะ USB นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะมี power outlet นะครับ ตัวนี้มีช่องเก็บของนิดหน่อยนะฮะ ส่วนเกียร์นะครับจะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะ เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็น มุมมองนะครับจากกล้องหลังนะครับนะสีสันดีสดใสแบบนี้เลยนะครับ นะถัดมานะครับเบรกมือก็ขนาดกระทัดรัดนะครับใช้งานง่าย นะครับตรงนี้ก็ช่องวางแก้วน้ำนะครับมีที่พักแขนให้นะครับ นะเก็บของด้านในนะครับ เอกสารคันนี้ก็มีให้ครบเลยนะครับนะแน่นๆแบบนี้นะครับครบถ้วน นะครับครบทุกเล่มจากป้ายแดง นะหลังคาก็โอเคนะสะอาดสะอาดนะครับ นะมีลำโพงให้นะครับตรงส่วนกลางนะของห้องโดยสารนะครับ ไฟเพดานตรงกลางนะครับนี่ไฟเพดานด้านหน้านะครับ แล้วก็พร้อมกับที่บังแดดทั้งสองข้างก็จะมีกระจกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับเป็นยังไงนะตามไปดูกันนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับเครื่องก็จะมากับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับดีเซล 4 สูบนะครับ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับห้องเครื่องนะครับก็พิกัดแรงม้านะอยู่ที่150แรงม้านะครับ นะสำหรับเจ้ารถ 1.9 เนี่ยแรงด้วยประหยัดด้วยนะครับ นะภายในก็สวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะฮะน็อตเดิมนะครับไม่เคยมีการถอดแกะขยับนะครับ นะคานหน้า แก้มนะครับสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับสวยสมบูรณ์นะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกสิ่งทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ นะใครที่สนใจนะครับลองมาดูคันนี้นะ ISUZU DMAX 1.9 LDA นะครับ ปี 2020 นะคันนี้ นะราคานะครับขายกันอยู่นะครับ สามารถดูได้นะครับในคอมเมนต์นะในเนื้อหาข้อความนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นประจำเดือนนั้นๆนะครับ นะใครที่สนใจนะครับ ก็จะลองแวะเวียนมาดูรถคันจริงกันก่อนก็ได้นะครับที่นี่นะบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะอยู่บนถนนเอกชัย45แมคโครจังหวัดสมุทรสาครนะครับ นะหรือว่าใครอยากคุยสอบถามเบื้องต้นนะครับโทรนะครับเบอร์ 098-282-2435 นะครับ 098-282-2435 ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าจะมารีวิวรถอะไรนั้นคอยดูติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ